ล็อกอินรับไปเลย 1 ดาว ลงเล่น 30 นาทีก็รับอีก 1 ดาว ลงเล่นครบ
เราเล่น
60 นาทีรับ
60 นาที
2 ดาว
เราเล่น
ครบ 120 นาทีรับ 3 ดาว
3 ดาว
180 นาทีรับไปเลย
3 ดาว
อีก 3 ดาว
3ดาว
ใช่ ก็วันละ 10 ดาวนะครับ 7 วันก็ 70 ดาว
สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับช่อง Filter Gaming ครับวันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้ Free Fire
อยู่ในช่วงกิจกรรม Booyah ทั่วถิ่นฟินทั่วไทยนะครับ
ใช่แล้ว
กิจกรรม 4 Fest
4 Fest
ก็เป็นการฉลองครบ 4 ปีของ Free Fire นะครับ 4 ปี 4 ภาคนะครับ ก็มีกิจกรรมนี่ครับ ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ 12 ถึง 18 กรกฎาคมตุ้มคู่หูพาทัวร์4ภาคนะครับ ที่มีกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงให้สะสมโทเค็นนะครับ ต่อไปกิจกรรมแจกกล่องสุ่มปืนนะครับ วันที่ 19 ถึง 25 กรกฎาคมนะครับ
ใช่แล้ว
กิจกรรมมาในรูปแบบนี่เดี๋ยวดูรูปแบบกิจกรรมนี่แหละครับ ซุ่มซ้อมยิงปืน ฟินถึงอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมถึง 25 กรกฎาคมนะครับ ให้เราเข้ามาเล่นนะครับ เล่นเกม แล้วก็รับโทเค็นรูปดาวนี่นะครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ครับ ล็อกอิน รับไปเลย 1 ดาว ลงเล่น 30 นาทีก็รับอีก 1 ดาว ลงเล่นครบ
เราเล่น
60 นาทีรับ
60 นาที
2 ดาว
เราเล่น
ครบ 120 นาทีรับ
3 ดาว
3 ดาว
108
180 นาทีรับไปเลย
3 ดาว
อีก 3 ดาว
3ดาว
ใช่ ก็วันละ 10 ดาวนะครับ 7 วันก็ 70 ดาว ก็จะไปแลกกล่องปืนได้ กล่องสุ่มปืน กล่องสุ่มปืนมีอะไรบ้าง
เป็น AK มังกรขาวสกายชมพูอันนี้ผมมีครับซองดีแท็กเอเวอรี่สวนสีชมพูซองไฟทอมสันนะทาวเวอร์มั้งแล้วก็เอ็ม8ล้าน2
ใช่ นี่แปดตรงนี้ไปด้าน2นะครับ
ใช่
ก็จะลืมมาเล่นกันนะครับ แล้วจะไปแลกได้วันที่ 24 25 นะครับ ตอนนี้เก็บไว้ก่อน แลกได้ 2 วัน ก็เข้ามาก็ล็อกอินก็รับไปเลยอาร์เตอร์
นี่ครับ
รับมา 1 ดาว
อันนี้
แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ลงเล่นฟ้าชัยใส่เต็มสปีด ได้ skin รถแมคคาเรนนะครับ แมคคาเรนสีเขียว
ใช่แล้ว
ก็นี่ล็อกอินรับ 1 นะครับ
นี่มันคือรูปรถด้วยนะรับไหม
รับได้
นี่ครับรับไปเลย
แล้วก็ลงเล่นครบ 3 รอบรับอีก 1 นะครับ เราไปแลกตรงไหนที่แรกอยู่ข้างล่างเลยนะครับ
นี่
นี่มีแจกกล่องสุ่มปืนด้วยนะครับ
ใครที่แบบเอ้ยแบ็คคาเรนอันเก่าสวยกว่าก็ไปเล่นสกินปืนก็ได้นะถ้าไม่มีนะ
นี่ใช้ 10 โทเค็นเองนะครับ รับไปเลยใช้ 10 โทเค็น
ถูกหมด แต่ผมว่า
รับแมคคาเรนสีเขียวไป แมคคาเรนสีเขียวตัวนี้มันมี status ด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังรับไม่ได้ นี่ status นี่ลดความเสียหาย 1 ความเร็วบวก 1 นะครับ ก็โดนยิงก็จะเสียหายเร็วขึ้น
บอกไม่เคยเล่นอันเก่าเลย
แต่ว่าเร็วขึ้นนะครับแมคคาเรนนี่
แต่ว่าไม่คาเรนอันเก่าเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหถ้าเร็วแบบถ้าเร็วๆแต่ยากนี่มันก็จะโกงไปนะจริงต้องปรับเปลี่ยนนี้นะคนง่ายๆดี
ก็ 10 โทเค็นนะครับ อย่าลืมมาเล่นกัน นี่รับปืนไปเลยรับ skin ปืน
ระเบิดนี้
เปิด2อันเลยมันให้แลก
มันอะไรโทเค็นเดียวมันก็ได้แค่หนึ่งอันดิ
ใช่
บอกเลย โอ้โห MG0
มันมีกล่องให้
นี่
damage โอเค skin รถก็แลกได้วันที่ 24 เหมือนกันนะครับ 24 25 ก็มาแลก skin รถได้ แล้วก็มี วันที่ 2 ถึง 22 สิงหาเลยครับ แจกจุกๆ สนุกทุกแมตช์
ใช่นี่ชุดฟินิกฟลอร์ด
ใช่ ชุด Phoenix Force ที่รออยู่นะครับ ก็เป็นเดือนหน้านะ
ใช่
ตอนนี้ก็ไปเก็บโทเค็น
ไปเก็บโทเค็นล็อกกันไว้ก่อนชุดฟินิกฟอร์ดเป็นอันดับหลังโลกทุกคนก็ต้องรอมันไว้ก่อนนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเตอร์ลองไปเก็บโทเค็นสักตาหนึ่งแล้วกัน
โอ้โหรูปมันเป็นรูปไมคาเลน ทุกคนครับเมื่อก่อนยังเป็นรูปเสืออยู่เลยแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นรูปแมคคาเลนโคตรเท่เลย แมคคาเลน เอ้ยมีรถให้โชว์ด้วยเหรอเนี่ย ทุกคนรถมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ โอ้โหรถมาเฉย ผมตกใจหมดเลย รถมาเฉยผมรู้ว่าใครโชว์เป็นคาเลนหน่อยโอ้โห
เอาเครื่องบินลายใหม่ด้วยดู
ทุกคนเขานี่มันเครื่องบินลายไหมว้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ยนะ ฮ่า
ลายแมคคาเรนนะครับนั่น
ลายไม่คาเลนนะคะ มาคาเลนเป็นสีฟ้าเลยนะเพิ่งเห็น อ๋อที่ไงที่อยู่ที่ไอ้นี่
สวยนะเครื่องบินลายใหม่
ใช่ แต่มันไม่เหมือนตรงที่ใบพัดนี่แหละ ปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เป็นสีฟ้าเนี่ยเอ้ยถูกต้องแล้วครับ มาดูกันว่า 2-1 ฟิลเตอร์จะไหวไหมนี่ลง 2-1 นะไม่ได้กะเอาฟุกซะด้วย เราต้องหาปืนก่อนโอ้โหลงมามีไอ้วัวสี่ลูกเลย เกมชูเตอร์มันไอ้วัวเยอะคนไอ้วัวอย่างเดียวตอนเนี้ย ข้างหน้ามีคนครับ
เขาชาร์จเลยไม่ได้รอ
เฮ้ย ตาม เข้ามาแล้ว เข้าตาม ขึ้นหมดแล้วขึ้นตาม เอาตัวนี้มันลงแค่ตัวเดียวป้ามันตายเลย
วอลลุ่มก็เปลี่ยนใหม่นั่นน่ะเป็นแมคคาเรนแล้วนั่น
โอ้ โอ้ย
เป็นแมคคาเรนหมดแล้ว
นี่ไงแมคคาเรนอะไรเนี่ย
คาเรน
อ่านให้หน่อย
ก็แมคคาเรนไง
อ๋อแมคคาเรนแมคคาเรนจะไปไหน เฮ้ยเจอคนได้ยินเสียง เมื่อกี้ได้ยินเสียง ไปแล้ว
นี่อย่ารวมกันนะคิงฟิชเชอร์ หัวแม่นอยู่
อะไรเมื่อกี้ตัว
อย่างรู้อ่ะคิงฟิชเชอร์มาข้างหลังแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ยมิตี้มา
สองตัวเลย
แตกไปอีกหนึ่ง
อย่างรู้อ่ะคิงฟิชเชอร์อย่างรัวนะ
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ก็แอบอยู่หลบข้างหลัง นี่
โอ้ยก็มาดิสองหัวแล้วไงอ่ะสองหัวแล้วไง เฮ้ย มีอีกเหรอโอ้โหมีอีก
คน นี้มาเก็บตองควงมาดิ
หัวแตกไปดิ เมื่อกี้เฮ้ยข้างหน้ามีคน โอ้โหมาดิมาดิโอ้โหโคตรเบาเลยตอนศัตรูมีกดโคตรเบาเลย
ใช่ไง
ปืนเราเบานะเขามีปืนอะไรก็ไม่รู้ถ้าเขามีสกาสู้กับเราได้อยู่ มีชาร์จเลยกัน
เอาสองของชาร์จเลย
เฮ้ยจะตาย อ้าว อู้สองคนเลยเหรอ
สองคนนี้เราลง2-1
ดาวหนึ่ง อ้าวตายไปหนึ่งนะเพื่อนตายไปหนึ่งนะ
ขับรถหนีเลย ไม่เอาเลย
ยิงรถลุงเยอะหรอโหยิงไม่ทันอีก เอาตาย ไอตัวเดิมนี่นะที่เขา หนีไป ตัวนี้ตัวเดิมทุกคนที่เขาหนีไปอ่ะที่เขาขับกระบะซิ่งไปอ่ะจำได้ผมจำได้เลยจำตัวเดิมเลย โอ้โห ยังจะมาให้ตัวเดิมจัดการ ขอตัวใหม่ได้ไหม เอาตีเดียวกันด้วย มาเต้
เราไปดูภารกิจของเรานี่ครับครบครึ่งชั่วโมงได้1ดาวนะครับ
นี่ รับไปเลยไหม
โอเครับเลย
ชึบ
โอเคตกลง ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ
ครับ
ถึงวันที่25กรกฎาคมนะครับแล้ววันที่
ใช่แล้ว
24จะมาแลกกล่องสุ่มปืนได้แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยววันที่24จะมาอัปเดตให้ดูว่าเตอร์แลกปืนไหนแล้วสุ่มได้ปืนอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับใครที่ยังแบบอยากดูฟิลเตอร์เลยก็ไปดูที่คลิปเก่าได้นะครับฟิลเตอร์มีส่งไปไว้แล้ว
แต่เดี๋ยวอันนี้ วันที่24จะมาสุ่มให้ดูอีกทีนึงโอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งแจ้งเตือนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ